กะเพราที่แท้ทรูไหมครับว่าโอ้หมูชิ้นบ่ครับนี่
จ้า
น่ากินแล้วก็จัดจ้านมากครับจังซี่นี่โอ
ว่าสิว่ากะเพ้ราที่แท้ทรูเขาบ่ได้ใส่หยังเลย
ย
เขาใส่แต่กะเพรา
แม่นครับจังซี่แหละครับแซ่บ
น้ำแป๊วมองไม่พี่นิ้ง
เนี่ยครับนี่
หอมเจียวจ้ะ
หอมเจียวได้เลยครับ
หอมแดงเจียว
เจียวไว้เลยแห้งแซ่บครับ แล้วก็
ใส่รสดีนิดหน่อย
รสดีครับผมโอ้โหสูตรนี้แซ่บครับผม เอามาตุ๋นกับน้ำซุปครับตอนนี้ อันนี้ต้มครับผมโอ้โหต้มเปื่อยๆเลย
อีหั่นเล็ก เออหั่นหน่อยๆ
อืมหอมๆพริกแข็งด้วยพริกทอด
จังสิถึงใจ
อื มมะนาวสองสีกเลย
จ้ะ ชูรสนิดหน่อย ข้าวคั่วกับพริกขั่วเฮ็ดเองเด้ร้านนี้
โอ้ยหอมครับ สิ
จวดบ่จวดมันบ่
ครับ
ใส่หลายบ่ได้เด้อพริกร้านนี้เฮ็ดเองจ้ะมันเผ็ดเอาไปเอาไปโต๊ะเพิ่นเลย เอาจานมาเด้อกี่เด้อ
อย่างว่าไทย
อืมใช่อีกอ่ะ
<laughs>
<laughs> กินยามใดต้องถ่ายตลอดเด้
ครับ
บอกแกจะเฝ้าควงเงาคนเดียวมันบ่ไม่ได้เกิดได้ยายเจ้า เอ
<laughs>
อเกิดแล้ว เกิดมาอีก
ยอดเลย
ตัวเลยเด้อนะ
โอ้ยพริกโรยแบบ
โอ้ยเดี๋ยวเด้อเสียวนี่ผู้ลอยหน้าให้อย่าเฝ้าใจเย็น
ครับโอ้ย ยอดเลยครับอาทิตย์นี้
อากี้เสิร์ฟอ้ายเรียบร้อยบ่
พริกสดพริกแห้งบ่ครับ
จ้า
ได้ใส่กระเทียมน้ำอยู่บ่ครับ
ใส่จ้ะ
อืม สีสันจวดๆเหมือน
เฮาใส่มื้อเฮาใส่มื้อต่อมื้อแหมมันบ่เฮาบ่ได้เฮ็ดหลายเฮาค่อยเฮ็ดไว้ทีละนิดละหน่อยเอาแต่ว่าคันข้ามมื้อมันก็
งานครับ
บ่ได้แล้วอะจ้ะ มันบ่หอม
โอ้ยสีสันเลย
เฮ็ดปานกลางนี่นี่
ครับ มีอีกระดับมากกว่านี้นะครับนี่อันนี้ปานกลาง
ถ้าแม่นถ้าแม่นคนสั่งเผ็ดก็เพิ่มอีกนิดนึง
อืม เห็บลงไปครับผม เผ็ดดี
กี้เอาน้ำมาให้พี่นิ้งจักหน่อยนะเด้อ โอ้ทำให้น้ำโอ้น้ำซุป
แห้งแล้วครับมันดี
ใส่นิดเดียว
แต่มันต้องใส่มันสุกเร็วสิบ่
บ่
เนี่ยตอนนั้น
เอามานิดเดียว
เราจะผสมซอสหอยแล้ว
เนื้อเป็ดนี่เฮาใส่อันนี้ไว้แล้วมัน นิดเดียวบ่บ่บ่อะไรกันเลยพอ
ครับ คั่วแห้งๆเหรอครับ โอ้
เฮาหมักเฮาคั่นแล้วแม่จ้ะ
ครับ
มันนัวอยู่แล้ว
โอ้เนื้อเป็ดหมักคั่นแล้ว
สูตรสูตรใส่ตั้งแต่มะพร้าวมันก็สิเฮ็ดให้เนื้อเป็ดกระด้าง
แม่นจ้ะคัน
ครับ
ต้องใส่สูตรไอ้มะขามเปียก
อืม เป็ดเดี๋ยวเอามาลาบนะครับเนี่ยเอามาผัดกะเพราโอ้โหสุดยอดเลยครับ
แม่น คันเราเฮ็ดแต่มันมันก็ละลานแข็งๆอ่ะ
ครับ
ถ้าเราคั้นไว้แล้วแต่ว่ามันก็ เราก็บ่ได้ใช้โดนเนาะขายมื้อสองมื้อก็เบิดแล้วจั่งซี้นะจ้ะ
ถามราคาลูกค้าจากลูกครับขายจานแค่บาทครับกะเพราเป็ด
กะเพราเป็ดจานละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับผมลาบเป็ดนะครับ
จานละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบนะครับผม ต้มละ
ต้มก็เจ็ดสิบบาท
โอเคครับ ราคาปกติครับท่านี้ รับประกันเลยเป็ดนี่ทำยากมากครับผม หากินยากพร้อมร้านที่เฮ็ดอยู่ได้ต้องเก่งแซ่บตลอดพร้อม
ว่ามันสามหมอนี่ ขายอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
ครับ แม่นอีหลีล่ะผมหาบ่เห็นเลย
แต่ว่านำตลาดเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่ชุดละห้าสิบบาท
อืม
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่
เออบ่ได้คั่นจั่งซี้เนาะ
อันนี้ อันนี้สูตรผู้พักรักจำ
โอเคครับ
เพิ่นมาเช่าที่เจ้าของขาย
อืม
บัดทีนี้เพิ่นมาเฮ็ดขาย มันแซ่บ
แซ่บอีหลี
เห็นเพิ่นเฮ็ดใส่นั่นใส่นี่ก็มาลองเฮ็ดเอง ปรับสูตรเอา เอาแห้งกว่านี้บ่จ้ะ
แล้วแต่แม่ค้าว่าเลยครับ
แห้งกว่านี้นิดนึงเด้จั่งแซ่บ
ครับแม่นครับ
กะเพราร้านนี้เน้นแห้งเน้นเผ็ดจ้ะ
มาแล้วครับผมโอ้โห สุดยอดมากเลยชมกะเพราเป็ดกันครับผมนี่ แห้งๆหอมๆเลยนะครับนี่ และที่เด็ดนี่ครับ หัวเป็ดนี่แหละ แล้วก็ต้ม แล้วก็ผักนี่มีครบหมดเลยนะครับมีผักแพรวพร้อม โหระพา ผัก วาซาบิไทยแลนด์ครับนี่ผักกาดหิน มาครับผมเบิ่งใกล้ๆกันเลย อืม เผ็ดมากครับบอกเลยเบิ่งแต่สีจั่งซี้ก็รู้แล้ว แข้งพริกสด อืม รสแซ่บมากครับผม รสความเผ็ดเนี่ย ต้องบอกแม่ค้าเลยผมต้องแบบรุนแรงเลย ได้กินโดนครับกะเพราเป็ด สุดจริง อืม มาลองลาบเป็ดครับไปขึ้น แกงความกับกะเพราเข้ากันสุดๆเลย มาครับ บ่ได้กินโดนอีหลีครับเมนูนี้ ให้พริกคำละลูกไปเลย อืม เหมือนพวกแม่ค้าว่าอีกครับผมเพราะมันขายเจ้าเดียวของสามหมอแบบเป็นร้านนี่เลย ครับมาก เพอร์เฟกต์เลย ของกินกับข้าวเจ้าดีเลยครับ
ตามเดี๋ยว
แซ่บมากจริงๆครับผม มาตุ่มครับทีนี้ลองตุ่ม ฝีมือ เลย บอกมะขามเปรี้ยวๆครับกินหอมๆชิ้นแห้งเด็ด เฮ้ย แซ่บมาก สาวที่หนึ่งตรงไหนี่ครับผมเบิ้ลร้านเนี่ยแซ่บไปเรื่อยนี่ ใบมะกรูดโปะหนาด้วย ถ้ากินกับข้าวเจ้านี่ครับผม มีพริกทอดด้วย สุดยอดอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับลาบเป็ดต้องมาชิมครับ
เออว่าจะหลับจะนอน
มาครับเดี๋ยว ตั้งกล้องกินได้ดีครับผม เดี๋ยวเขาเพิ่มแบบลาบเป็ดมาใส่มั้ง ข้างๆเลย กินเป็นแบบสะใจเลยครับผม ครับลองสุดยอดมาก ผมหล่อนแรงเหงื่อเต็มเลย แต่แซ่บมากครับแซ่บมากถึงเมนูเลย ได้ครับพริกน้ำปลา แต่ผมมาพอดีเลยครับผม กะเพราเป็ดนี่ ไปมานี่แพ้ลาบเป็ดครับผมลาบเป็ดแซ่บแห้งกว่า แต่ลองกะเพราเป็ดที่เขาครับชอบหอมๆเลยกะเพราครับ อืม ฝีมือ แซ่บมาก เรามาขาดสั่งกะเพราที่แท้ทรูครับผมกะเพราแบบ บ่ต้องใส่ถั่วฝักยาวอย่างเลย ขั่วผัดแห้งๆหอมๆจำที่ผมมักความ สุดยอดครับทุกมื้อนี้มีคนมักสิเบิดครับลูกค้า กะเพราดังๆที่นำตลาดเขาเจ้าผัดกะ ไร้น้ำมันครับแล้วก็ขั่วแห้งแบบนี้เบิดครับ หอมมากกะเพราคนเลย ที่เด็ดฟังนี่เป็นลาบเป็ดครับเนี่ย ตักขึ้นมาแบบนี้เลยทั้งสะใจ มันครับผม มายามใดกินแต่ก้อยแต่ลาบ แต่ต้มเปื่อย ลาบเป็ด กาดหิน แค่กว่าผัดกะเพรา บอกเลย สดน้ำต้มเป็ดไปถึง แต่ผมสั่งไหมครับเปรี้ยวเป็นจักหน่อย แต่เบิ่งเนื้อครับต้ม สุดยอดเลยนะครับ ที่แปลกๆเห็นกะ คนสิมี หอมเจียวสูตรพิเศษครับผมมีน้ำจักหน่อยเอาจ้องเปล่า แล้วก็ใส่ข่า กาบใบ เบิ่งได้สวนหนาด้านแล้วครับผม ปลูกอย่างงาม บริยองครับแต่ก็มีแต่แนวหอมๆคือกะเพราที่หอมแห้งมากเลยครับโหระพายังหอมครับ นี่ อืม เดี๋ยวลองเห็ดตับ แซ่บไว้กิน แซ่บไว้ กินเองกันอยุดบ้านครับผม สุดยอดเลย มันเยอะมากเขานี่โอ้ แต่มะขามมันคั่น สูตรมะขามเปียกไปเถอะ ธรรมดาเขาคั่นจะมะนาวบักนาวนะครับ แต่ว่าผัดกะเพราไปเฉย เพอร์เฟกต์ เห็นไหมกันทั้งหลังผมอยู่เป็นปตทครับผมปตทครับ บิ๊กซี ถุงไทยครับ ครับเป็นกับผมเจ้า สุดๆเข้ากันครับผมลาบเป็ดกับข้าวเจ้านะครับผมลองเบิ่ง